มา เล่นวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟนะครับเป็นรายการที่คุณหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับเซิร์ฟนี้ครับวันก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมเลยนะครับแบงค์นะครับ แบงค์เข้าเซิร์ฟมาเลย
โอเค
ไหนวะ
โอ้ย
<laughs> เอ้ยไม่เอาไม่ใส่หมวกเหมือนเดิม
เจ็ด
ใส่หมวกไม่ได้เดี๋ยวหน้ามิสเตอร์เกียนครับ
เจ็ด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 
แบงค์เอาของหมดยัง เห็นนะเข้าไปแล้วนะ
มีกล่องหนึ่งที่อะไรวะ
มีแต่ของกากเว้ยดาบไม้
เออไปด้วย
เอาไปทำไมมันไม่มี monster เกิดช่างมันเถอะ
เย่เย่เย่
แบงค์อย่าไปโกงขนาดนั้น
เย่
โกงเดี๋ยวตบ
เย่เย่เย่ เย่
แบงค์
โอเค
โอเค
ไปเลย
เราต้องหาทางออกให้ได้นะ
กูมีวิธีหาทางออกแบบง่ายๆ
อย่าปีนนะ เดี๋ยวดูก่อน
นี่นี่นี่เอาตามพี่มาน้อง
ตามทำไมล่ะ
ตามพี่มาน้อง
ถึงไหนแล้ววะจะถึงยัง
ทางตันว่ะ
แหมบอกตามพี่มาน้อง
ตามพี่มาน้อง ไม่งงว่ะ ไอ้เหี้ย
คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ยาก เท่าไหร่ แบงค์ยังหาไม่เจออีกเหรอเขาถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย ไม่เห็นเขาวะ แบงค์อยู่ตรงไหนอะ แบงค์อย่าไปทำร้ายเซิร์ฟเขา แบงค์มันวางคืนไม่ได้เดี๋ยวเซิร์ฟเขาก็พังละ
ก็
ไปเลย
bye bye โอ้ baby
จะ bye bye อะไรล่ะเดี๋ยวจะดูเองเอาเองไปถูกเปล่าไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่ตามเขามาเนี่ยเขายืนอยู่เนี่ยเขารู้ทางไปเส้นชัย เอ้ยกลายเป็นขึ้นมาด้วยไม่เป็นไรครับ แบงค์ตามเขามา
มีขึ้นตรงนี้ด้วยเหรอวะ
มันทำให้เขาไม่ได้ตัดด้วย แค่นี้
นี่ไง
เส้นชัย
เย้กูเจอแล้ว
กูบอกมึงไง
แล้วเวลาทางออกก็ ง่ายๆ เดินวนรอบนี้ซะ
แบงค์ โอ้ย
ง่าย
ง่ายมากเลย
ๆพอหาทางออกไม่เจอ
เดี๋ยวย้อนออกมาก่อนนะแบงค์เป็นอมตะแล้วก็เดี๋ยวมาบินชมที่ดูก่อนพอยังไม่เห็นที่อ่ะจริงมั้ย
โอ้โห
ดูที่แม่งโคตรซับซ้อน อะไร มาแล้วใช่ไหม ที่อะอย่างแม่งโคตรซับซ้อนแล้วนะแบงค์เนาะ ลองเองบินขึ้นมาดูด้วยดิ โคตรซับซ้อนเลย โอ้โห นี่มันคือเซิร์ฟนี่ใช่ไหม มันช่างมึนตึบจริงๆเลย
มึงสร้างมาแค่นี้นี่นะ
เออ
โอ้โห
3 นาทีก็ผ่านแล้วเนี่ย
โอ้โห นี่ก็มีวิธีละ มันเริ่มจากตรงไหนวะ
เนี่ยไม่นะ นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนอะ
ตรงเนี้ย
ลงไปดิ
ตรงที่กูอยู่อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
นี่
เออ
หาจังหวะ
เดี๋ยว
นี่ไงวิธีไปแบบง่ายแล้ว
เดี๋ยวต้องมาตรงนี้นี่
รู้ เนี่ยไงต้องเหยียบกล่อง
แล้วก็มาโฟร์
เนี่ยไงเดี๋ยวทำให้ดูต้องทำไง เดี๋ยวปรับ
เป็นกูพังหมดเลย
ก่อน แบงค์อย่าพังหมดนี่ครับ เดี๋ยวจะสอนนะต้องไปถ้าเกิดจะ เราจะผ่านแบบง่ายๆเนี่ยมันต้องย่องไปนะ
อ๋อตะคริวแดกแล้ววิ่งไม่เท่าไหร่เลย ไม่ถึงครึ่ง
ไปวิ่ง
แรกเลย
เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ต้องกลัวครับ
ขึ้นใหม่
ทุบมันทิ้งไปเลย ต้องย่องไปด้วยนะ นะต้องระวังทางดีๆทางมันซับซ้อน
โอ้โห
และ
ไม่เป็นไรครับ
minimap มันทำมาแค่นี้เองอะ
เออ มันแค่เราแก้ปัญหาเฉยๆโอ้ย ไอ้เมย์เซิร์ฟอื่นแล้ววะ
เดี๋ยวค่อยทำที่หลังเลยนะ
โอเคเบ
อ้าวโอ๊ยติดอีกติดก็ไม่ต้องกลัวบินไปเลยเฮอมตะ
ยูฮูนี่มันคือ เซิร์ฟที่ยากมากเลยมั้ง
ยากมากเลยมั้ง ยังไงวิธีผ่านไปแบบง่ายดาย โคตรง่ายเลย
เอื้อตาย
อ้าวตายไง
ไม่ให้เสียงกันเลย
อยู่ไหนวะ
นี่ไงเดี๋ยวผมจะต้อนรับคุณเข้าสู่เส้นชัย สวัสดีคุณได้เข้าสู่เส้นชัยแล้ว
เฮ้ยอย่าไปทำร้ายแม่เขาตีแบง
ไม่เป็นไรวางใหม่ก็ได้
อ้าวแล้วป้ายเขาอะ
ก็พิมพ์ใหม่ก็ได้
เราพิมพ์เหมือนเขาเงี้ยล่ะ
ไม่เหมือน ก็แค่ติดป้ายไว้อย่างนั้นแหละ ใช่เขียนไว้ว่าเส้นชัย
นะครับ ฮะ เขียนภาษาอังกฤษดิเขียนว่าวินดิ
นี่ไง
วินมอเตอร์ไซค์อะ
นี่ไง
นะ ก็ป้ายเขาไม่ได้ติดข้างนอกแบง
ไม่มีทางออก
เดี๋ยวคนเล่นเขาก็งง แล้วเขาทำแต่งให้มา แบง
นี่แหละไม่มีทางออก
อย่าไปทำลายเซิร์ฟคนอื่นดิ
เดี๋ยวจะเสริมให้เขาสักหน่อย
แบงค์ไม่ต้องไปเสริม มันเป็นเซิร์ฟของเขาอยู่แล้ว
ใครทำ
ฮะ แบงค์
อะไรอะ
มึงจะไฟกับกูให้ได้ใช่ไหม
โทษทีโทษที เอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แบงค์เราวิธีทำท่าปิดคลิปเราต้องมายืนอยู่ข้างๆเขา มายืนอยู่ข้างๆเขา
ไหนแล้วตัวเองอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นปะ เห็นยัง
What your name baby?
มาดิ
โอเค
มาอยู่ข้างๆเขาหันหน้ามาด้วย หันหน้ามากล้องหันหน้ามาตรงกล้อง
เออทำไม
เนี่ยไงทำเพลงปิดเดี๋ยวจะทำท่าปิดคลิป เนี่ยไงหันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs>
อันนี้นะ
ไม่ใช่ อะไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เย้ ดูกลัว
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะ
โอ้เย่โอ้เสีย
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งปิดคลิป มันเป็นเหี้ยอะไรของมันวะ ก็แค่นี้แหละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ